สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราต้องมาให้ถึงถิ่นพิษณุโลกของแท้ค่ะ คือต้องมากราบสักการะพระพุทธชินราชนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บุญบารมีนะคะ ของชาวพิษณุโลก แล้วก็ปกปักรักษา ปวงชนชาวไทยนั่นแหละทั้งประเทศเลยนะคะ แล้วก็เป็นที่เคารพนับถือมากๆเลยนี่ค่ะ ด้านหน้าวัดนะคะ บ่งบอกให้ทราบเลยว่า วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเนี่ยเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกเลยค่ะ ชนิด วรมหาวิหารนะคะ เทียบเทียบชั้นก็คือเทียบเคียงวัดพระแก้วได้เลยค่ะ ไปค่ะ ไปชมบารมีท่านกันแล้วก็ไปขอพรท่านว่า ขอให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครอง นี่อากาศดีไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ โอ้โห คือบริเวณวัดกว้างขวางมากเลยดูมองจากมองจากด้านนี้ ก็คือที่จอดรถด้านนอก เนี่ยโอ้โหให้ดูข้างนอกก็สวยแล้วค่ะ ไม่ต้องไปถึงข้างในเลย แค่ข้างนอกก็ดูดีกว้างสวย คล้ายๆวัดอะไรนะ วัดพระธาตุเชิงชุมที่สกลนครไหมพี่บ๊อกเนาะพื้นที่บริเวณกว้างๆดูสวยอย่างเงี้ย ไม่รู้วันนี้เขามีงานอะไรหรือเปล่าเห็นได้ยินเสียงมัคคทายกวัดประกาศตลอด นี่นะคะมีกำหนดของการเปิดพระวิหารพระพุทธชินราชนะคะ จะเปิดตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าแล้วค่ะ ปิดสองทุ่ม โอ้โห ถือว่าเปิดให้ไหว้สักการะนานมากเลยนะคะเนี่ย ใช้ได้เลยนานดีปะเข้าไปด้านในกันค่ะ สังเกตพระรามหลวงก็มักจะติดธงอะไรที่ เราตรงไปด้านนี้ก่อนเลยไหมเข้าไปกราบพระพุทธชินราชก่อนเลยเนาะ ดู บริเวณโดยรอบ กว้างขวางมาก ไปค่ะเดี๋ยวเราพาทุกท่านไปชมบรรยากาศกันก่อนแล้วเราค่อยแอบมาถ่ายรูปตอนหลังเพราะว่าดูแล้ว พื้นที่สวยงามน่าน่าถ่ายรูปมากเลย โอ้มีเด็กนักเรียนมาทัศนศึกษาด้วยค่ะ
ตรงนี้คือ ยังไม่ได้นี่เลยนี่เออเขาเรียกอะไรนะช่อฟ้าใช่ไหม
เด็กนักเรียนโรงเรียนอะไรเนี่ย ยังไม่ได้ยกช่อฟ้าเหรอใช่เหรอ
นี่
เอ้ยโรงเรียนอะไรเนี่ยแต่งตัวน่ารักจังเลยใส่หมวกด้วย
นี่เห็นเขาทำใหม่
<laughs> กันแดดกันแดด
ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ จะไหว้พระได้
ก็คือเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะมา นำดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ ยังไงผู้ที่จะเข้ามากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดทุกที่รวมถึงพระอารามหลวงทั่วประเทศไทยนะคะก็คือให้ความเคารพในเรื่องของกฎกติกามารยาทนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต้อง นุ่งชุดที่มันเหมือนปิดมิดชิดเลยหัวเข่านะคะให้สุภาพเรียบร้อยนะคะแล้วก็ไม่ใส่รองเท้าเข้าไปในบริเวณโบสถ์หรือวิหารนะคะแล้วก็ไม่นำสัตว์เลี้ยงมานะคะอันนี้คือเขาขอความร่วมมือหลายๆวัดจะเป็นแบบนี้นะคะ เราไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนด้วยเลยไหมจะได้ ครบเครื่อง
ออน คนเดียวพอ
ค่ะ เพราะพี่ถือกล้องอยู่
ได้
<laughs> เดี๋ยวไหว้เผื่อด้วยกันเลยนับเป็นคนคนเดียวกัน
เดี๋ยวเรามาไหว้พระกันก่อนนะ
อืม อืม
ดอกไม้ธูปเทียนก็บูชาตรงนี้ได้เลยนะครับ
เลือก เลือกดอกบัวสวยๆ
แล้วแต่ศรัทธาเลยนะครับ ดอกบัวห้ามห้ามพับเขาบอกนะครับ
ห้ามพับดอกบัว
ห้ามพับดอกบัวอ่า
อ๋อดอกบัวคือส่วนใหญ่คนจะพับเพราะว่าสวยงามไงเป็นเหมือนงานประดิษฐ์แต่จริงๆตามหลักเขาบอกให้ไหว้แบบนี้เลย แล้วก็เลือกดอกบัวตูมนั่นเลยนะสวยใช่ ดูเป็นไทยแท้ๆเลยเนาะ มาพี่เอาดอกบัวด้วยสักหนึ่งดอกไหมเผื่อ เดี๋ยวทำแทนให้แล้วกัน อ่าอันนี้ก็คือ เอากลับ
ตรงนี้เขาจะให้ไหว้ไหว้อยู่ตรงนี้ได้เป็น
ไว้ด้านนอกก่อนเพราะว่า เนี่ยดอกไม้ธูปเทียนสักการะให้นำไว้ด้านนอก
พุทธราชจำลอง อยู่ด้านนอกเลยแล้วองค์จริงอยู่ด้านในเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับ
เพื่อไม่ให้ควันธูปขโมงโฉงเฉงในบริเวณในโบสถ์ไงคะจะได้ไม่เหม็นแล้วก็รักษาความคงทนถาวรขององค์พระพุทธชินราชด้วยนะคะเราก็ไหว้แล้วก็จุดธูปเทียนอะไรด้านนอกซะเลย ต้องหาตรงจุดที่คนไม่บังคาถาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวท่องคาถาไม่ถูก ตั้งนะโมสามจบกันนะคะ ไปวางดอกไม้กัน ธูปเทียนนะคะแล้วก็ เราไปจุดธูปด้านโน้นดีกว่านี่นี่ด้านโน้นด้านโน้นไปจุดธูปจุดเทียนไว้หน้า หน้าโบสถ์ ลมแรงเหมือนกัน หวังว่าจะจุดในครั้งเดียวติด โอ้ เคยมานานแล้วตั้งแต่สมัยยังวัยรุ่นนะคะ ตอนนี้ก็ยังงามเหมือนเดิม ห้ามยืนถ่ายรูปต้องนั่ง ว่า ถ้ายืนแล้วเดี๋ยวบังคนอื่นต้องนั่ง
ตรงนี้ห้ามยืนถ่ายรูป
ก่อนอื่นต้องไหว้ก่อน ใช่ เขาอาจจะกลัวว่าถ้ายืนแล้วเดี๋ยวจะบังคนอื่นกันเพราะว่า
คือห้ามยืนถ่ายรูปเขาเขาให้นั่ง
คนมาเยอะนะคะ ไม่รู้เขาให้ปิดปิดทองตรงไหนได้บ้างหรือว่าต้องให้ปิดทองเฉพาะด้านนอกจะได้เอาปิดทองด้านนอก พยายามจะหลบไม่ให้เห็นคนที่เขายืนนะเนาะ ได้เห็นองค์พระชัดๆ
ภายในวิหารที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชมีความ งดงามเสาแต่ละต้น ลงรักปิดทอง เหลืองอร่ามทั้งวิหาร ผมพาไปเดินดูด้านใน ก็จะพบกับพระพุทธรูปหลายๆองค์โดยเฉพาะพระพุทธรูปพระพุทธชินราช เป็นองค์ใหญ่เป็นองค์ประธานอยู่กลางพระวิหาร บริเวณใต้ เพดานด้านบนของพระวิหาร มีการวาดลวดลายไว้สวยสดงดงามมาก แล้วก็ด้านหน้าทางเข้าก็จะมี การวาดจิตรกรรมฝาผนังที่สวยสดงดงามหาดูได้ยากมากนะครับใครที่มากราบไหว้พระพุทธชินราช ก็มาขอพรให้เป็นสิริมงคลกับตัวเองได้นะครับ
เดี๋ยวเรา พาออกไปชมบริเวณรอบๆวัดว่าโดยรอบเนี่ยไปชมกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมว่าเลยจากวัดไปแล้วเนี่ยมีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆอ่านะคะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆก๋วยเตี๋ยวห้อยขาที่ใครๆก็เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวห้อยขาก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเป็นไงเดี๋ยวพาไปชมค่ะ